เรามาดูช่วงเวลาชีวิตของแต่ละคน A B C D กับความสัมพันธ์และความสนใจในการมาร่วมธุรกิจกับคุณครับ ข้อมูลต่อไปนี้ต้องขอบคุณที่มานะครับคุณวีรพงษ์รัตนพันธ์ศรีนะครับเพราะว่าผมได้ฟังบรรยายจากท่านแล้วก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์ก็เลยนำมาสื่อสาร หากมีความผิดพลาดประการใดครับล้วนเกิดจากความสื่อสารไม่ชัดเจนของผมเองนะครับ มาเริ่มกันเลยครับว่าช่วงชีวิตของแต่ละคนก็คือ A B C แล้วก็ D ครับ A หมายถึงจุดเริ่มต้นของชีวิตหรือจุดเริ่มต้นของงานงานหนึ่งของแต่ละคน B นี่คือสิ่งที่เขากำลังจะมุ่งไปหาครับคือความสนใจเช่น A ไป B หมายถึงคนที่กำลังจะไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือคนที่กำลังจะแต่งงานใหม่ คนที่กำลังจะซื้อบ้านใหม่เปิดกิจการใหม่หรือว่าย้ายที่ทำงานใหม่ อันนี้คือจุดที่เขาสนใจครับ A ไป B คนกลุ่มนี้ครับถ้าเราคุยธุรกิจกับเขาครับเขาจะได้ฟังครับแต่ไม่ได้ยิน เพราะว่าในสมองของเขาในหัวของเขาล้วนเต็มไปด้วยโฟกัสหรือเต็มไปด้วยจุด B ครับสิ่งที่เขากำลังจะทำแต่เขาจะรับฟังสิ่งที่คุณพูดนะครับแต่เขาอาจจะไม่ได้ยิน ทีนี้จุด B ไป C คืออะไรครับ เมื่อถึงจุด B ก็คือเขาได้เริ่มสิ่งสิ่งนั้นไปแล้วนะครับและดำเนินไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุด C ก็คือปลายทางของสิ่งสิ่งนั้น แต่คนที่เริ่มจุด B ใหม่ๆครับถ้าคุณไปคุยธุรกิจกับเขา เขาก็จะได้ยินครับแต่ทำไม่ได้เพราะว่าเขากำลังง่วนอยู่กับสิ่งที่เขาเพิ่งเริ่มต้นใหม่ๆสังเกตดูนะครับว่าถึงเขาจะได้ยินก็ตามแต่เขาก็ปลีกเวลาไปทำธุรกิจกับคุณไม่ได้ เพราะเขากำลังตั้งไข่หรือว่ากำลังโฟกัสกับจุด B ที่เขาเพิ่งเริ่มต้นมาได้ไม่นาน ส่วนจุด C ไป D ครับ C ก็คือปลายทางของสิ่งสิ่งนั้นก็คือปลายทางของ B นั่นแหละ แต่ C เนี่ยนะครับไป D คือขาลงของช่วงชีวิตแล้วครับ ช่วงนี้เองนะครับถ้าคุณคุยธุรกิจกับเขาเขาจะฟังครับและเขาจะอยากทำด้วยแต่เขาก็ทำไม่ได้อยู่ดีครับ เพราะว่าปัญหาเฉพาะหน้าของเขาคือขาลงของชีวิตหรือขาลงของธุรกิจ เขาต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่รุมเร้าก่อนจริงไหมครับ เอาแล้วจุดไหนครับที่เหมาะสมที่จะคุยแล้วเขาเข้ามาทำธุรกิจ ตามสถิติแล้วนะครับ คนที่เราคุยด้วยแล้วพร้อมจะทำธุรกิจนะครับเขาจะเลยกึ่งกลางของ B แล้วครับคือช่วงนี้ครับ เลยจากจุดกึ่งกลางของ B แต่ว่ายังไม่ถึง C คือจุดที่ดีที่สุดครับที่จะฟังธุรกิจของคุณเข้าใจ เพราะว่าในธุรกิจ B ไป C ของเขาเนี่ยเขาได้เริ่มมาเกินครึ่งทางแล้ว เขารู้แล้วครับว่ามันจะไปต่อหรือไม่ไปต่อ จริงไหมครับถ้ามันไปต่อก็คือไปต่อรับฟังนั่นแหละแต่ว่าเขายังคงรันต่อมันยังไม่ถึงปลายทาง C แต่ถ้าปลายทาง C มันเริ่มปรากฏให้เขาเห็นแล้ว ตรงนี้เองครับธรรมชาติของคนจะเริ่มหาทางออกหรือว่าหนทางใหม่ๆ แล้วเวลาที่คุณคุยธุรกิจกับเขานะครับคนกลุ่มนี้จะเข้ามาในธุรกิจมากที่สุดครับ คือกลุ่ม B ไป C เลยกึ่งกลางระหว่าง B ไปแล้ว เมื่อเราเข้าใจคน A ไป B B ไป C และ C ไป D เราจะเข้าใจครับว่าบางครั้งบางทีครับเราได้เล่าธุรกิจเราได้ทำเต็มศักยภาพแล้วแต่ว่าเขาอาจจะอยู่ในช่วงที่ไม่ได้สามารถจะโฟกัสกับเราได้จริงๆในแต่ละจุดมีสิ่งที่เขาจำเป็นต้องทำ มีเรื่องที่เขากำลังสนใจมีเรื่องที่เขากำลังต้อง handle หรือมีเรื่องที่เขาต้องแก้ไขปัญหารุมเร้าเฉพาะหน้า เพราะฉะนั้นครับ เมื่อคุณเข้าใจผู้คนครับคุณจะทำงานกับเขาด้วยความเข้าใจ ที่สำคัญที่สุดครับคุณจะเข้าใจตัวเองว่าสิ่งที่คุณทำหรือเครื่องมือที่คุณใช้เนี่ยมันดีแล้วแต่บางครั้งบางที ถูกคนมันอาจจะไม่ถูกเวลาสำหรับเขาก็ได้แล้ววันหนึ่งเมื่อคุณยืนหยัดประสบความสำเร็จ เขาก็จะมองเห็นเองแล้วเขาจะร่วมทางธุรกิจกับคุณแน่นอนครับ ขอบคุณครับ